พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ทานคืออะไร ทานคือการให้ ทานคือการช่วย ทานอีกชนิดหนึ่งเรียกว่าเสียสละ ความชั่วออกจากตัวได้ เสียสละสันดาน ทิฏฐิมานะเดิมให้มันหมดไป เสียสละอันนั้นออกจากตัวได้ เรียกว่าทานบารมีได้ ถ้าเสียสละความชั่วจากตัวไม่ได้แล้ว ไม่เป็นบารมีเลย บารมีท่านจะไม่ได้ผล
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง